ในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มมีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันท่ามกลางความสงบของธรรมชาติกระต่ายน้อยชื่อมะลิใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีฝันอยากสำรวจโลกกว้าง วันหนึ่งฟ้าก็เริ่มครึ้มฝนตกลงมาไม่หยุดหย่อนป่าอันเคยสดใสกลับดูมืดมนและเงียบเหงาทำให้มะลิรู้สึกถึงความท้อแท้ในใจ ฝนตกยาวนานทำให้แหล่งอาหารในป่าลดน้อยลงมะลิและเพื่อนสัตว์ต่างต้องเผชิญกับความหิวและความเหนื่อยยากเสียงของความหวังค่อยๆหายไปในความมืด ในระหว่างการเดินตามหาทางออกจากความท้อแท้มะลิได้พบกับเต่าแก่ทวีที่เคยผ่านเหตุการณ์ยากลำบากในชีวิตมาแล้วทวีใช้สายตาอันอบอุ่นมองมะลิและเตรียมที่จะแบ่งปันคำแนะนำที่มีค่า ทวีกล่าวกับมะลิด้วยน้ำเสียงมั่นคงอย่าท้อกับชีวิตแม้วันนี้มันไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไป คำพูดนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องผ่านความมืดในใจของมะลิ แรงบันดาลใจจากคำกล่าวของทวีทำให้มะลิตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้แม้ชีวิตในวันนี้จะดูท้าทายเธอเริ่มออกเดินทางเพื่อค้นหาแสงสว่างในวันข้างหน้า ระหว่างการเดินทางมะลิได้พบกับกระรอกน้อยชื่อจันที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตเช่นเดียวกับเธอทั้งสองจึงตัดสินใจจับมือช่วยเหลือกันในการค้นหาความหวัง มะลิและจันพบทางเดินเล็กๆที่นำไปสู่แหล่งน้ำใสสะอาดและพื้นที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติได้มอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับพวกเขาในยามที่ต้องการ หลังจากฝนหยุดลงท้องฟ้าค่อยๆสว่างไสวป่าที่เคยมืดมนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกสิ่งในธรรมชาติต่างได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มะลิและจันกลับมารวมตัวกับเพื่อนสัตว์ในป่าทุกคนร่วมเฉลิมฉลองความเข้มแข็งและความหวังที่ได้ค้นพบพร้อมกับคำสอนของทวีเคยกล่าวอย่าท้อกับชีวิตแม้วันนี้มันไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไป ยังคงก้องกังวานในใจของทุกคนให้กำลังใจในการเผชิญกับวันใหม่อย่างไม่ยอมแพ้